ทหาร จับตัวไอ้มัน ขึ้นสู่หลักประหาร
เสด็จพี่
ทำไมพี่ทำแบบนี้ ไม่เลิกผมฉัน
เหมือนไฟ มาเผา เราแทบพัง ยืนบนตราช่าง สุดช้ำ เมื่อเขา มาย้ายเอ่ยยาม มาใช้คำ ขู่คม ระหว่างรัก ที่ละมุน กับผู้ มีคุณ เลี้ยงมา หรือจะเป็นผัว ใจหมา มันคงไม่สา ไม่สม หรือจะ เป็นคน เนรคุณ ผู้ ที่เกื้อหนุน มาแต่น้อย ทั้งน้ำข้าว เฝ้าคอย ใจเอ่ย ชลอยจะอม กำดาบในมือ ถือมัน จะฟาดฟัน เชียงคอ
เสด็จพี่ เสด็จพี่
อย่าพี่คุณฟ้า อย่าฆ่าพี่ไอ้มันนะ
ก็มองเห็นพี่ของน้อง ใจเอ่ย ก็ต้อง คืนคม ไม่กล้าขยับ เท้าย่าง ทั้งสองทาง สองที่ ทางนั้นก็มี ทางนี้ ก็พี่ สุดเอ่ยเพื่อที่ทับถม นวลจันทร์คือ ดวงใจ ไม่อยากจะไกล จากเจ้า ห่วงเมีย และลูกของเรา มันช่างปวดร้าวอารมณ์ เราตัดสินใจ ไม่ถูก คิดแล้ว ก็ทุกข์ เหลือที่ ความผูกพัน เขานั้นเป็นพี่ เขาเคยปราณี เหนียวโน้ม จะเลือกแผ่นดิน พี่เราอยู่ หรือ จะเลือกผู้เป็นพี่ ผู้ชมทุกท่าน ช่วยผมที ทำอย่างไรดี แล้วผม ขาดกันวันนี้ พี่กับน้อง เป็นหน้าที่ของ ดาบคม นวล แม่นวลปรางเกียรติชาวเชียงของแล้ว พี่จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ด้วยดาบของแม่นะนวล
พี่พูดอะไร ทำไมพี่พูดแบบนี้ พี่ทำอะไร ปล่อยนวลเลย
เสด็จพี่
มันไม่ใช่อย่างที่นวลคิดใช่ไหม อย่านะ อย่า
กลับบ้านเรานะลูกนะ
ไม่ นวลขอแล้ว อย่าทำอย่างนี้
แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
ไม่อย่า
เสด็จพี่
ตัดสินใจเพื่อเธอดู หมดเวลาทำ